ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาเรื่องของการถักงานฝีมือ ก็คลิปนี้ก็เป็นอย่างเมื่อครู่นี้ที่เห็นกันนะคะ ก็คือ เป็ดนั่นเองนะคะ เป็ดคอสเพย์อ่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคอสเพย์คืออะไรอ่ะคอสเพย์นะคะ ก็แยกออกเป็น2พยางค์พยางค์แรกก็คือตัว cos นะคะ หรือมาจาก costume เสื้อผ้านั่นเองนะคะ หรือองค์ประกอบต่างๆ นั่นเองนะที่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะจ๊ะส่วน play ก็คือการเล่นนะคะ เอาสองคำมารวมกันมันก็คือการแต่งตัวเลียนแบบตุ๊กตาอนิเมะแอนิเมชันต่างๆ นั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้โอเค คลิปนี้นะคะ ขวัญก็ขอทำส่วนของหัวของเป็ดคอสเพลย์กันก่อนว่าแล้วเราก็ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักเจ้าหัวเป็ดตัวนี้นะคะ เราก็ไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะลำดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวไหมพรมขนาด4พลายนะคะ จะเป็นสีเหลืองก็ได้ หรือจะเป็นสีขาวก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวสีส้มตัวนี้ก็จะเป็นตัวปากนะคะ เข็มโครเชต์ที่จะใช้กันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 4/0 นะคะของทิวลิปหรือใครจะใช้เป็นลักษณะของหัวเข็มที่เป็น2หัวแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรใยโพลีแล้วก็จะเป็นตาตัวนี้นะคะ จะเป็นตาผ้านะ ก็เป็นผ้ากาวนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวกาวที่ใช้ตกแต่งนั่นเอง โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ไปลงมือถักเจ้าคอสเพลย์เป็ดตัวนี้กันค่ะ
ก่อนที่
จะไปลงมือถักนะคะ ก็มาดูรูปแบบของเจ้าหัวเป็ดตัวนี้กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของแบบนี้ ก็คือสามารถถอดหัวได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวตรงนี้เนี่ยเราก็แทนด้วยตัวตุ๊กตาของบาโบลี่นั่นเองนะคะ ส่วนหัวก็จะเป็นกลวงๆแล้วก็เสียบลงไปได้ โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็พันไหมที่นิ้วก้อยแล้วก็เอามาไว้ที่นิ้วชี้ คล้องห่วงเป็นวงกลมบิดก้าวกลับด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในห่วง เกี่ยว เราจะถักเป็นลักษณะของงานก้นหอยนะคะ หรือการถักเป็นวงกลมนั่นเอง โอเค ขึ้นโซ่เรียบร้อยเพื่อเป็นเชือกกระตุกแล้ว แบบนี้นะคะ แล้วก็ X ค่ะ จิ้มเข้าไปในห่วง 1 2 เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นนะ 3 4 5 แล้วก็ดึงปลายไหมเห็นนะ ดึงเพื่ออะไร เพื่อให้เขาห่วงเขาเข้ามาชิดติดกันนั่นเอง เราก็กลับมาในหลักที่1ค่ะ จิ้มให้เต็มสันเปีย เอาปลายไหมพาดบนหัวเข็มนะคะ เพื่อเป็นการเก็บชิ้นงาน ลอดออกขึ้นมาให้ได้2ห่วงแบบนี้ เราก็ลอดผ่านให้หมด นี่คือการถัก C นั่นเองนะคะ หรือการปิดจบชิ้นงานนั่นเอง ต่อไปขึ้นโซ่ในแถวที่2 ขึ้นโซ่ตรงไหน เราก็ถัก X ตรงนั้นค่ะ จิ้มลงไป ขึ้นมา แล้วก็ X ตัวที่1 มาในแถวที่2นี้เราจะใส่ตัว V V ก็คือการทำซ้ำในหลักเดียวกัน2ครั้งแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ทำไปทั้งหมด 6V ค่ะ 6 2 เราจะได้ 12 ไหมนะคะ ก็อย่าลืมนับหลักด้วย เวลานับก็จะนับที่สันเปียแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อ๋อลืมตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นทั้งหมด 12 ตรงนี้ก็คือตัวตำแหน่งช่วงที่เราเชื่อมไว้เมื่อครู่นี้นั่นเอง โอเค ก็คือการเชื่อมแล้วลอดผ่าน อ่ะ มาในแถวที่ 3 นะคะ ก็พันหัวเข็มขึ้นโซ่เป็นหลักเริ่มต้น จากนั้นแล้วก็ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็จิ้มณที่จุดเดิมนะคะ แถวเขาก็จะตรงๆไม่เบี้ยวกัน โอเค แถวที่ 3 นี้เราถัก 1x มาหลักที่ 2 เราก็ใส่ v ก็คือ x และ v คูณ 6 ครั้งนั่นเองนะคะ หรือการเพิ่มในปริมาณที่เท่าๆกัน ไม่งงเนอะใครตามไม่ทันยังไงก็ดูจาก pattern ที่ขวัญขึ้นไว้ได้จ้า คือสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาถักแล้วเราอย่าดึงแน่นเกิน เพราะนอกจากจิ้มไม่ได้แล้วมันจะเจ็บมือกันอีกนะ ก็บอกเอาไว้เอาแถวที่
ในโอเค
4 เวลานับแถวนะคะ ก็นับจากตรงนี้ค่ะ 1 2 3 แถวที่ 4 นะคะ เราก็จะใส่ 2x v แต่ทีนี้เราอยากให้เขาเป็นลักษณะกลมเนอะเราก็จิ้ม 1 ครั้งค่ะ แล้วก็ใส่ตัว v จากนั้นแล้วเราก็จะใส่ 2xv ไปอีก 5 ครั้ง 1 2 แล้วก็ใส่ตัว v เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายว่าจะเหลือ 1x หรือเปล่าค่ะ 3 แล้วก็ 4 ซ้ำลงที่จุดเดิม โอเค ถ้ามันเหลือ 1 หลักแบบนี้แสดงว่าถูก ทำไมเราถึงต้องถักเลื่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการหัวเขาตรงนี้มีความกลมนั่นเอง โอเค มาในแถวที่ 5 แถวที่ 5 เราก็จะใส่ 3x v นะคะ จิ้มให้เต็มสันเปียแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน อ่ะ พอ 3 แล้วหลักที่ 4 เราก็ใส่ตัว v งงไหม ถ้างงก็เขียนคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะจ๊ะ แล้วเราก็จบ 4 โอเค ก็ได้ 5 แถวแล้ว แถวที่ 6 นะคะ เราก็จะใส่ 4xv แน่นอนค่ะ การใส่แถวที่เป็นตัวเลื่อนก็คือจำนวนเลขคู่ก็คือแถว 2xv 4xv อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแถวนี้นะคะ แถวที่ 6 1 2 3 4 5 โอเค แถวที่ 6 นะคะ เราก็จะใส่ไป 1x 2x แล้วหลักที่ 3 ก็จะใส่ตัว v ต่อมานะคะ เราก็จะถัก 4xv 1 x ตัวที่ 2 x ตัวที่ 3 x ตัวที่ 4 แล้วก็มาหลักถัดมาคือเราก็จะใส่ตัว v นั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ไปได้แล้ว1 step นะคะ ถักไปอีก 4 นะคะ มันจะเหลือ 2 หลักไหม เดี๋ยวไปดูค่ะ โอเค ก็เป็นอันว่าเราก็จะเหลือ 2 หลักสุดท้ายนะคะ เราก็ถักเป็นปกติไปเลย จากนั้นแล้วนะคะ หลักที่ 7 7 8 9 อีก 3 แถวต่อจากนี้นะคะ เราก็จะถักเป็นปกติ 6 6 36 ไหม เราก็จะมานับกันนะคะ โดยวิธีการก็คือการถักไป ให้ได้ 36 เนอะแล้วเราก็จะไปใส่ตัว mark ตัว mark ก็คือหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็กลัดไว้ จะได้ไม่ต้องมาย้อนนับในแถวที่1นั่นเอง ก็นับต่อไปเลย 7 8 9 โอเค เราก็มาต่อกันในแถวที่10นะคะ ก็ ขึ้นโซ่1เพื่อเริ่มต้นในแถวที่10อ่ะขอปลดออกก่อน จากนั้นแล้วเราก็ถักไปทั้งหมด 8x ค่ะ แถวนี้เราจะทำแก้มให้กับน้องเป็ดกันนะคะ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 โอเค จากนั้นเราจะเพิ่มขยายเขานะคะ ให้แก้มเขาป่องๆนั่นเอง ก็หลักนี้เราจะใส่ตัว V ค่ะ ใส่ตัว V ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ หลักที่1กลัวงงก็เอาตัวมากัดไว้นิดนึง อ่ะ 1 2 ครั้งที่2 1 2 ครั้งที่3 จากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้าของตัวเป็ด ก็จะใส่ไปอีก 15 หลัก ปึ๊บ จริงๆไม่ต้องใส่หรอก แต่ว่าขวัญจะทำให้เห็นถึงจังหวะตรงช่วงป่องของเขานั่นเอง พอได้ 15 หลักแล้วนะคะ เรา จาก 36 บวกอีก 6 เราจะได้ 42 ไหมโอเค นับหลักแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จากนั้นแล้วนะคะ แถวนี้เนี่ยเราจะต้องมา2จุดก็คือตำแหน่งที่เราจะใส่ตาของน้องเป็ดนั่นเองนะคะ ก็ถักไปก่อนค่ะ 18 หลักแล้วแล้วเดี๋ยวเรามา mark กันอีกทีหนึ่ง
ก็มีพื้นที่
1 นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กลัวว่าจะหลงเนาะ เราก็เอาเข็มกลัดกลัดไว้ ใครจะใช้ตัวด้ายก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลละกันเดี๋ยว 2 แถวแล้วเราไปเจอกันที่
โอเค ก็มาถึงในแถว
15 นะคะ ตอนนี้ก็ถักมาทั้งหมด 8 ตัว x แล้วนะคะ ตรงนี้เราจะลดละนะ ลดเขาเพื่อให้เขากลายเป็นกระเป๋ามุมหรือตัวแก้ม นั่นเองนะคะ ก็วิธีการลดของขวัญก็คือลดปกตินะคะ ไม่ได้ ทำการไอ้นี่ อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นเป็ด ไม่ใช่หน้าคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะถักเห็นไหมคะ เห็นความตุยตุยแก้มป่องๆ แก้มเงินๆหรือยังอ่ะโอเคค่ะ จากนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักไปอีก 15 นะคะ ซึ่ง pattern เขาก็จะเหมือนกับในช่วงแถวที่ 10 นะ เหมือนกันเลย แตกต่างกันตรงที่ตรงนี้คือตำแหน่งลดนั่นเอง โอเค ก็ถักไปอีก 15 แล้วก็หลักที่ 15 มาดูวิธีการลดอีกทีนะคะ ฮึบ ค้างไว้บนไม้ จิ้มในหลักถัดไป เกี่ยวเขาออกมา รวบ เขาก็จะกลายเป็นมุมจีบขึ้นมานะคะ ครั้งที่2 ดูตามทันไหมคะ ถ้าไม่ทันยังไงนะคะ ด้านล่าง ตรงนี้เขาจะมีตัวฟันเฟืองอยู่ ก็ไปปรับช้าปรับเร็วตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค คืออันนี้กล้องอาจจะไม่เห็นนะ แต่ตรงนี้คือเราจะเห็นเป็น3กระเป๋าละ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะถักไปทั้งหมด
เราก็จะทำ 1
7 การถักลดเขาไปทุกหลักเลย ทุกแถวค่ะ ไม่ได้ทุกหลัก ก็เริ่มต้นจากการถัก 4x ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 เราก็จะลด 4 4xa 3xa และจบที่ 2xa ไม่งงใช่ไหม ไม่เร็วเกินไปใช่ไหม โอเคได้1 step แล้ว 4xa ไปอีกแถวที่17นะคะก็
5 ครั้ง
3x A 2x 3x และ A 6 ครั้งเหมือนเดิมค่ะแถวที่18นะคะแถวที่18เราก็จะใส่
ต่อกัน
1x 2x แล้วเราก็ใส่ตัว A อย่าลืม6 ครั้งเหมือนเดิมเราก็จะเห็นความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเขาแล้วนะคะทีนี้แถวนี้เนี่ยเราจะมาใส่ใยโพลีกันนะคะใยก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ฉีกอัดให้เต็มเลยค่ะสังเกตได้ว่าใยโพลีมันจะทะลักขึ้นมาเนาะโอเคถ้าเป็นตัวเป็ดเลยนะคะเราตุ๊กตาเลยเราก็จะถักรวบไปเลยทีเดียวแต่ว่าคราวนี้ความที่เป็นตุ๊กตาที่เป็นหัวคนเนาะหัวคอสเพลย์เพราะฉะนั้นอ่ะขวัญก็จะค่อยๆ
โอเคเดิมค่ะ จะ
slope เขาละกันก็โอเคเราก็ถักไป 1x แล้วก็ A นะคะ6ครั้ง6ก็เราก็ลองมานับกันดูตอนท้ายนะคะว่าแถวเนี้ยเราจะได้12หลักไหมอย่าลืมกดใยโพลีลงด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปติดกับตอนถัก ก็จะสังเกตความเป็นมุมแก้มเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะตุยๆเป็นมุมเหมือนมุมสามเหลี่ยม เห็นไหมเอ่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำฐานคอนะคะโอเคขวัญก็จะถักไปก่อนจาก1หลักอันนี้ขึ้นโซ่แล้วนะคะ1 2ถ้าทำเร็วไปบ้างก็ขออภัยเนอะ2x เสร็จแล้วแล้วเราก็ไปใส่ตัว A ค่ะเหมือนเดิม คลิปนี้ขวัญจะถักแบบ A ปกติ งงใช่ไหม A ไม่ปกติของขวัญก็คือ A ถักแล้วให้มันเรียบนั่นเองแต่ตอนนี้คือต้องการถักให้มันนูนเพื่อเห็นลายนั่นเองนะจ๊ะไม่งงเนอะ เมาส์อ่ะเมาส์เริ่มคนถักเองเริ่มไปเองแล้วค่ะ <laughs> มีสติตอนถักนิดนึง รูตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำแกนคอเขากันนะคะก็คือตรงตำแหน่งที่เขาจะคลุกเข้าไปแบบนี้นั่นเองนะคะก็ขึ้นโซ่หนึ่งเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะถักกันตรงเส้นด้านในนะคะก็ เป็นปกตินะคะไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลด 9x ยังไงก็ 9x อย่างนั้นเพิ่มเติมตรงที่ว่าเราจะใช้เส้นในในการถัก ถ้าเป็นตัวของตัวเป็ดเลยก็ใช้ การถักแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าเราจะถักเป็นปกติเราไม่ได้ถักเป็นเส้นในทำไมต้องถักเป็นเส้นในเพราะว่าเราต้องการพับเขาเข้าไปข้างในนั่นเองไม่งงเนอะอ่ะเดี๋ยวเราทำกันก่อน 9x แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะจะถักเป็นปกติไปอีกสัก2แถวนะคะเพื่อให้เขามีพื้นที่นั่นเองถามว่าแกนคอนี้จำเป็นจะต้องราคาไม่ใช่ราคาจำเป็นจะต้อง ขนาดเท่านี้ไหมอันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวตุ๊กตาค่ะซึ่ง ขวัญได้ทำการวัดกับตัวแกนของหัว บาโบลี่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะไม่ให้หลวมจนเกินไปแล้วก็แน่นจนใส่ไม่ได้นะก็ต้องให้เขาใส่กันแล้วพอดีนะคะ พอมาในตำแหน่งช่วงปิดนะเราก็ถัก A ทุกหลักเลยค่ะ จะได้ประมาณ 4A แล้วก็เศษเหลือเท่าไหร่แล้วก็ถัก X เป็นปกติไป เห็นไหมคะ เขาจะไม่มีใยโพลีอะไรเลย ตรงนี้เราไม่ใส่ใยนะคะ แต่เราจะเย็บสอยจ้า เย็บให้เรียบร้อยเราก็ไปเก็บเข้าไปข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเย็บกัน เกี่ยวเส้นหน้า ดึงจ้า เกี่ยวเส้นหน้า ดึง แล้วก็ มัดปมเขา ไม่ต้องแคร์ว่าทำไมมันจะเป็นยังไงนะ ดึงปมเขาให้แนบเข้าไปที่สุด เพราะว่าตรงนี้เราจะผลักเขาเข้าไปข้างในนั่นเอง พยายามเก็บปลายเขาไว้ให้อยู่ด้านหลังนะคะ ปลายกรรไกรช่วยผลักค่ะ ถ้าไม่งั้นก็คือตัวก้นเข็ม ตรงนี้จะต้องใช้แรงกันนิดนึงนะคะ เพื่อผลักเขาให้เข้าไปข้างใน คือถ้าเราใส่ใยตรงนี้แน่นมากเกินไปนะคะ ก็ใส่หัวตุ๊กตาไม่ได้ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค เราก็ถักปากเป็ดกันนะคะ ยังคงใช้เข็ม 4/0 เหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวปากเราจะขึ้นในลักษณะของการถักตัวโซ่ โอเค ขึ้นเชือกกระตกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ถัก 1 2 3 4 5 จากนั้นแล้วถอยกลับมาในหลักที่ 4 ค่ะ แล้วก็ถักตัว x แรกๆเขาจะไม่มีพื้นที่นะคะ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง 2 3 หลักสุดท้ายเราจะใส่ตัว W หรือการถักซ้ำในหลักเดียวกัน 3 ครั้งนั่นเอง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 จากนั้นแล้วมาในหลักถัดไปนะคะ ก็ถักไป 1x แล้วก็อีก 1x ในหลักถัดไปก็คือ หลักสุดท้ายเราจะให้สอดคล้องกับตัวที่เราถัก W ไว้เมื่อครู่นะ เราก็ถักจิ้มลงที่หลักเริ่มต้น ถัก V ก็คือการถักซ้ำ2ครั้งในหลักเดียวกัน จากนั้นเราก็เกี่ยวเต็มเส้นค่ะ ลอดออกให้หมด รอห่อนั่นเอง โอเค จากนั้นแล้วเราก็ขึ้นโซ่แล้วก็ถักเป็นปกติทุกหลักนะคะ ก็มานับดูว่าแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด 10 หลักไหม โอเค ก็จะเป็นลักษณะวงรีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เหลือปลายไหมให้ยาวนิดนึงไว้สำหรับในการเย็บนั่นเอง แล้วเราก็ดึงตัวปากเราจะไม่ได้ใส่ใยนะคะ พับแล้วเราก็ไปเย็บติดกับเขาตรงนี้
โอเคค่ะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับเป็ดคอสเพลย์หรือตุ๊กตาหัวเป็ดนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบหัวสีไหนก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะคะ คลิปวันนี้นะคะก็จะทำเพียงแค่หัวเป็ดเพื่อ ใครอยากจะเอาไปเปลี่ยนหัวตุ๊กตาบาโบลี่หรือถ้าจะทำเป็นไซส์อื่นนะคะ ก็ต้องปรับขนาดกันนิดนึงนะจ๊ะก็ส่วนจะปรับขนาดไหนก็ต้องดูตัวตุ๊กตาด้วยนะคะ อันนี้เอาแค่นี้นะจ๊ะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนอะไรนั้น อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องก็เปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดส่วนวันนี้ขวัญและเป็ดคอสเพลย์2ตัวนี้ไปกันก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย